มึงเคยได้ยินเรื่องคดี Tylenol นี้ไหม ปี 1982 ที่ชิคาโก จู่ๆ ก็มีคนตายแปลกๆ กันหลายคนเลยนะ แต่ละคนเพิ่งจะกินยา Tylenol แก้ปวดหัวไปหมาดๆ นี่แหละ ตอนแรกก็งงกันว่าเกิดอะไรขึ้น พอหมอชันสูตรพลิกศพดูถึงกับอึ้ง เพราะในแคปซูล Tylenol ที่พวกเขาเพิ่งกินเข้าไปเนี่ย มีสารไซยาไนด์อยู่เต็มเลยเว้ย เรื่องนี้ทำเอาคนทั้งอเมริกาแตกตื่นกันไปหมด Tylenol ต้องเรียกยาคืนหมดทุกแผง ทำให้วงการยาต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย จากวันนั้นมายาทุกอย่างเลยต้องมีซีลป้องกันการแกะ กลายเป็นมาตรฐานที่ใช้มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะ ที่พีคกว่านั้นคือ จนถึงตอนนี้ก็ยังจับมือใครดมไม่ได้เลยว่าใครเป็นคนวางยา Tylenol ครั้งนั้น ถือเป็นคดีฆาตกรรมปริศนาที่ยังคาใจคนจนทุกวันนี้เลยว่ะ ถ้าชอบกดติดตามไว้ มีอีกหลายเรื่องจะมาเล่าให้ฟังต่อ